อ้าวว่าไงครับสามย่าน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ย รายงานตัวกันสักหน่อยดีไหม ผม พิธา ลิ้มเจริญรัตน์กลับมาแล้วครับพี่น้อง แล้วผมกลับมาเพราะเหตุผลเดียว และเหตุผลเดียวเท่านั้นนั่นคือการชักชวนให้ทุกท่านเลือกหมายเลข สี่สิบหก ส่งนายกเทศเข้าทำเนียบรัฐบาล พี่น้อง I love you back พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย ผมยืนต่อหน้าพวกท่านนะตอนนี้ ด้วยความคิดถึง ด้วยความคุ้นเคย และมีเรื่องค้างคาที่เราต้องชำระกันใช่ไม่ใช่ ไอความคิดถึงนั้นผมโดนเขาตัดสิทธิทางการเมืองไปแต่เขาตัดความคิดถึงที่ผมมีต่อประชาชนไม่ได้เด็ดขาด